สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดทั้งหมด 5 เล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะ ความยาวของมีดแต่ละเล่มจะไม่เท่ากันนะคะ วันนี้แม่ค้ามาจัดโปรแรงๆให้ลูกค้านะคะ ราคาลดกระหน่ำเลยนะคะ มาดูเล่มที่ 1 ค่ะ ความยาวของมีดแรมโบ้นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 11.4 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ อยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ 17.5 นะคะ ตัวนี้ งานหนักลุยได้เลยนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมคะ เล่มที่2นะคะ เป็นมีดแร่ใบยาวของมีดอยู่ที่ 8 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 3 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ อยู่ที่ 650 ส่งฟรีค่ะ ฟันกระดูกหมูแข็งๆได้แล่เนื้อแล่ปลาหั่นผักหรือว่าซอยจุได้เลยนะคะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะคะ น้ำหนักไม่หนักไม่เบามากนะคะ 650 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 8.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ ยาวรวมนะคะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ตัวนี้ฟันกิ่งไม้ก็ได้นะคะทำกับข้าวก็ได้นะคะหั่นผักหั่นเนื้อหรือว่าซอยจุกระดูกหมูแข็งๆทำได้เลยนะคะ อยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่ 4 กันนะคะเล่มที่ 4 ความยาวของมีดจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาอยู่ที่ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ยาวรวมของมีดนะคะ อยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 600 ส่งฟรีค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 8.4 ค่ะ ใบกว้างอยู่ 2.4 สันหนาอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ 550 ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0982709213 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันและช่อง YouTube และไลฟ์สดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ